ถ้าเป็นเรารู้สึกผิดอ่ะ ก็แค่ไปขอโทษ แล้ว หลังจากนั้นจะเป็นไงก็ช่างมัน
ง่ายดีนะ
แสดงว่า ซันกับซอนชอบผู้หญิงคนเดียวกันเหรอ
อืม คงงั้นแหละมั้ง แปลกเนาะ ไม่รู้ว่าชอบอะไรเรากันอะ ฮอตเฉย
ไม่เห็นจะแปลกเลย จริงๆ เปียโนก็เป็นคนที่น่าชอบนะ เราไปนอนละ ฝันดีอะ
ที่ใต้แสงตะวัน วันหนึ่งคงส่องมาโดนที่ฉัน